ก็ ในนามของโรงเรียนจรัญสนิทวงศ์บริหารธุรกิจ และครูที่ จรัญ ไม่ค่อยดีนะ ค่ะ เราขอ
ก่อนอื่นนะครับกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับ คุณโจโจ้
สวยงาม
สวยงาม แนะนำนะโจโจ้ครับ
ใช่ค่ะ
จอยนะคะก็มีไม่บอกว่าอะไรนะสวยใช่ไหมนี่สวยสวยกับสวยมาก
สวยมาก สวยมาก
สวย นะคลื่นมันไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยมีคลื่นก็
เดี๋ยวยืนทางนี้แล้วกันค่ะปล่อยให้สวยคนเดียว
แต่นี้เนาะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านดร.ศิริมานะครับพรนิมิตนะครับกราบสวัสดีท่านด้วยและกับคุณแม่เราด้วยนะครับตบมือสิแม่เธอหรือยัง
ค่ะ ทุกคนเลยมีแล้ว
แล้ว ก็กราบสวัสดีนะครับผู้อำนวยการของ สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ต้องสวัสดีน้องๆนะของพนิชย
และ
ดูตัวเองเหรอพี่
ไม่แต่พี่ยังไงก็อินเตอร์อยู่แล้วพี่มาจากยโสธรร่วมพลคนนะครับมาต่อต้านยาเสพติดเมื่อกี้คุณแม่ก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับผมว่าเราเป็นเพื่อนกันเรามาช่วยกันรณรงค์นะครับอย่าให้น้องของเราเพื่อนๆของเราได้ติดยาเสพติดท่านใดที่ติดแล้วนะครับก็มาช่วยกันนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดดังนั้นขอให้น้องๆเราทุกคนนะครับมาร่วมกันต่อต้านยาเสพติดใครที่จะร่วมต่อต้านยาเสพติดชัยโยหน่อยใช่ นี่มีแรงหน่อยๆ
ปีมา
ไม่ใช่ที่ไม่ได้ ว่าแล้วที่ว่าแล้ว ว่าเขาเรียนอยู่ปีไหนเขาบอกว่าปีม้า
ปีมา
เขาที่บอกแล้วสื่อไม่รู้เรื่องเขาเป็นเขมรต้องค่อยแปลเอา
ตายละ เอาใหม่ถามใหม่นะคะใหม่เรียนอยู่ปีไหนคะ ปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งเห็นไหมหน้าอ้อยอย่างเงี้ยต้องปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะฮะแล้วก็หน้าแก่ๆนี่ปีไหน แซ่บแซ่บมากเธอสิแซ่บร้านลาบ นี่กะว่าจะแจกให้เธอนะเปลี่ยนใจไม่ให้เลยขอเสียงตบมือให้กับพี่ด้วยนะครับจากเรื่องราวของหนังสือสามฉบับนี่นะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องๆด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณน้องชื่ออะไรครับคุณน้องชื่ออะไรครับ เอนะจ๊ะใช่ครับเอ
เอจ้ะ คุณเอจ้ะ
นี่ชื่อจริงชื่อยายอึ๋ม เอานี้เรามีของมาแจกด้วยนะครับมีร่วมกิจกรรมด้วยน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับเรื่องราวของศิลปินไทยก็เป็น
ค่ะ
นักศึกษาทั้งหมดเลยนะครับเป็นตัวแทนเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งทาง
อืม
STMUSIC นะครับได้สนับสนุนน้องๆนอกจากเรื่องราวของ คุณน้องจะได้เห็น4ศิลปินนี้แล้วนะครับเราก็จะมีเรื่องราวคุณน้องจะมีโอกาสที่ได้ร่วมกันนะครับเล่นมิวสิกวิดีโอซึ่งเราจะมี โครงการที่ทำมิวสิกวิดีโอเพื่อต่อต้านยาเสพติดด้วยน้องคนไหนที่เก่งเรื่องราวของ
ใช่แล้ว
การแสดงนะครับ
การตีบทแตกการแสดงหน้าตา enjoy กันพี่
อันนี้ มะเขือ enjoy and โชดำ สำหรับหนังสือ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ หนังสืออะไรนะแซฟ
แย้
หนังสือแซฟเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่คุณน้องจะสามารถ ทราบเรื่องราวของ FBI ได้ฉบับวันที่
ดารา
5 ซึ่งเป็นวันพ่อ5 ธันวานะครับเป็นวันพ่อพอดีนะครับแล้วก็พ่อบุตรข้างเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราจะมอบให้ก่อนนะ5 ฉบับเอามอบให้กับ คนนี้กันแล้วกันเนาะเพราะว่าเอาเธอจนเละแล้วนะฮะ เชิญคุณน้องมายืนขึ้นนะคะยืนขึ้นมารับก่อนตบมือให้เธอด้วยนะคะ
ยืนขึ้นนะคะ ให้ดูน้องนิดนึงให้ดูหน้าน้องค่ะ
นะ
อินเตอร์ขนาดไหนไม่โอ้โหเผา
ไหนจ๊ะ
ชวนเขาไปเลิกยา
อันนี้คุยชัดๆดังๆค่ะไม่ต้องอายคุณน้องเต็มที่ตบมือให้น้องอุตสาด้วยจ้า ว่า
ก็แนะนำเขาให้ไปเลิกยา
แนะนำเขาไปเลิกยาคุณน้องมองค่ะคุณน้องต้องมองเป็นพิธีกรต้องแบบก็แนะนำให้เขาไปเลิกยาสิคะพูดสิ ลอง
ก็แนะนำเขาไปเลิกยาค่ะ
นะครับแล้วก็มอบนิตยสารให้ด้วยนะครับเป็น ชื่อว่า ซี ดี ดี ดีดีอันนี้เป็นภรรยาของพันโลงที่นี่นะฮะ เกินหน้าเกินตามากเลยนี่คุณน้องไม่ใช่แค่นั้นนะดูสิครับตีสติงเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้แฟชั่นมาใหม่ค่ะมาแรงค่ะ
คุณแม่อยู่กับกระเทยที่ปวดหัวไหมครับ คุณน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะ
หนึ่งค่ะ
สวยไหม ไม่รู้แต่ก็ยังงงอยู่แล้วเธอสวยหรือเปล่า
พี่คะเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะน้องหนึ่งเนี่ยเขามีน้องอะไรมาด้วยนะ
จ๊ะ มากับใครคะ
โอ้
โอ้
เป็นแฟนกันค่ะพี่น้องโอค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ผู้หญิง อย่างกันนักมวยเลยโอเป็นแฟนกันนะ
แฟนกันค่ะแฟนกันแฟนกันเขาเป็นคู่หูดูโอ
เดี๋ยวก็ ดูโอนะอ่ะโอโอก่อนนะโอ จะคุยไงครับถ้าเกิดว่าเพื่อนติดยาเสพติดรักเพื่อนเราจะให้เพื่อนทำตัวยังไงครับ
ค่ะ
วอนเพื่อห่างจากยาเสพติดและไปเล่นกีฬาแทนครับ
ครับตบมือด้วยนะครับบอกว่าให้เพื่อน โอ เพื่อคุณแม่หน่อยหนึ่ง อ่ะคุณน้องข้างหลังค่ะไม่สวยอยู่ข้างหลังนะคะ น้องหลบศิลปินเชิญครับ อะไรก็ได้ รักแท้ดูแลไม่ได้ ความรักของเธอ เสียที่บอกฉัน
ว่าเธอห่วงใย
เออ
สุดท้ายเธอจะผ่าน
ไม่ต้องเฟี้ยงรองเท้านะแค่พูดพอ
เท่าไร และทุกฉากทุกตอน
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่ง
ละคร ตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น
เพราะมาก
ตั้งแต่เสียเธอไป
พร้อมกัน
นี้ว่าใครๆ อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวที่อยากย้ำเรื่องราวแค่ไหนได้แต่ฝัน
ยกส่งด้วยว่าเฮ้ย กันไปนะ
สมมติว่าถ้าเห็นเพื่อนเสพเนี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเพศเดียวกันอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องมองพี่มองข้างหน้าเอาใหม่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 สมมุติว่าเริ่มต้นสมมุติว่า
สมมติว่าเป็นเพศเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะแบบหนูเนี่ยนะคะ สมมติว่าถ้าเสพเนี่ยเลิกเสพเถอะค่ะไปเสพอย่างอื่นดีกว่า มีอะไรให้ดูดเยอะแยะ เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ออกกำลังกายเช่นเดียวกันออกกำลังกายจะได้หน้าสวยๆแบบเนี้ย
สวยใสไร้สตินะฮะก็มอบให้เลยนะครับน้องหนึ่งนะครับน้องหนึ่ง
ใจเลย ขอเสียงกรี๊ดให้กับ FBI
STMUSIC นะครับแล้วก็คุณแม่นะครับของเรานะครับที่เห็นความสำคัญเยาวชนรุ่นใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราว่าสถาบันคุณแม่จะปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับชนิดตบมือต้อนรับ FBI ครับผม
บอกฉันว่า ฉันรู้ฉันจะทำบอกฉันว่าเธอนั้นเคยคนเดียวเธอที่เธอไม่ยังเธอที่ รู้ที่ เธอ แต่ครั้งก็เป็นไปกี่ครั้งฉันก็เป็นไปกี่ครั้งที่ให้อภัยกี่ครั้งที่ยอมเข้าใจโดยดีทำฉันทนผิดใจ ยอมเขาอ้างไม่ดีแล้วทุกทีสุดท้ายก็ทิ้งกัน มันเหนื่อยกับเพลงที่เธอ แต่ฟังถ้อยคำซ้ำๆ ที่เธอเคยพูดมัน รักก็มีแต่กลัว จะโดนเธอทิ้งสักวัน อย่าบอกเลย ว่ายังคิดไม่กัน หยุดทำร้ายหัวใจของฉัน ด้วยคำว่ารักที่มัน ปั้นน้ำเป็นตัว
ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อชาคริตครับ สวัสดีครับ
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับคุงครับผม
ดูได้จากเสียงเรตติ้ง
สวัสดีครับเวครับ
こんにちはออฟครับ
こんにちはอันนี้ก็มี
ใช่ไม่ใช่มีสี่แคนมีสี่คน
อ๋อมีสี่คนนะมีคุณ
ชาคีค่ะคุง
ชาคริต คุง
เว
เว แล้วก็ออฟนะฮะส่วนฉัน
ออก
everything นะฮะ
โอ้ย
น้องๆเรานะครับเป็นเรื่องราวของนักศึกษาทั้งหมดนะครับที่มารวมตัวกันตอนนี้ก็ขอว่าสัมภาษณ์นะว่าใครที่เรียนมาจากไหนบ้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม
นะครับถึงท่านต่อมาครับ
ครับกำลังเรียนอยู่ที่มหาลัยศรีปทุมครับผม
อ๋อ10 10ทุ่มเหรอ โอ้ แล้วเรียนอยู่ปีไหนแล้วครับคุณ
อ๋อปี 4ครับผม
ปี4 แล้วนะ
คณะบริหารการจัดการครับ
โอ้ตบมือด้วยครับปี4บริหารการจัดการนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้ง4ท่านเนี่ยยังไม่จบเนาะเรื่องราวของ
ก็ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีก็ห่างไกลแล้วกันครับผม
ค่ะ
ครับผมหันมาขายข้าวแกงดีกว่าโอเคไปท่านสุดท้ายน้องออฟ
ส่วนเรา ก็อยากให้รักษาสุขภาพกันนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศหน้าหนาวแล้ว
ครับผมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็นไข้ <laughs> ไม่ใช่ไหมเลยคือฝากกันหมดแล้ว
เอามา อ๋อ ฝากไว้ก่อน
เราก็เลยแบบเรื่องสุขภาพดีกว่า
ครับผม
ครับผม
งั้นก็ขอเสียงตบมือสำหรับสี่หนุ่ม FBI ด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมาพบกันอีกนะครับผมช่วงนี้ให้น้องเข้าไปพักผ่อนก่อนนะครับคุณแม่ขอเล่นเกมสัก
ใช่แล้วค่ะ
2-3 เกมนะคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวน้อง ชอบคนไหนชอบคนไหน
นะ
ชอบคนไหน
มาเลยคุณน้องมาเลย
มา
มาเลยคุณน้องมาเลยด้านหน้ามาเลยคุณน้องมาเลยมาเลยครับ
ซื้อเลยแจกฟรีมา